สวัสดีครับวันนี้ผม Chot TV นั่นเองวันนี้อยู่กันในรายการเก่า แต่ผมอยากจะตั้งให้มันใหม่ พูดยังไงเนี่ยตอนนี้ก็เป็นในช่วงที่ กำลังมีโรคระบาดนะคะโควิด สิบเก้า หรือโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะก็วันนี้เราก็มีอะไรมาคลายเครียดกันนะคะ ก็คือกุ้งชุบแป้งทอดเห็นอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้คือฉากของห้องครัว ก็เนี่ยก็มาอยู่ในรายการเชฟพา สวย แล้วมันก็จะสวย นะคะก็อุปกรณ์วันนี้นะคะ มันก็ดูหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะหนึ่งกุ้ง มีฮะกุ้ง ต่อไปนะคะสอง ไข่ไก่
ถ่ายรูปไว้ก่อนเนี่ย
นะจะถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ
สาม แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แป้ง แป้งทอดกรอบนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ สี่
ถ่ายคลิปอยู่
เกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังนะ แล้วก็ถ้วยชามต่างๆนะที่จะเตรียมมานะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้วยอันนี้นะคะ หาถ้วยที่พอประมาณนะใส่ไข่ผมก็จะเริ่มจากการตอกไข่นะใส่ถ้วยนี้นะฮะ เรามาเริ่มจากการตอกไข่กันเลยนะคะใส่ถ้วยใบนี้นะ เรามาตอกกันเลย นะฮะตอกมาเลย นี่นะฮะ ตอกไว้เรียบร้อยแล้ว เอาเปลือกไข่ไปทิ้งนะฮะ ก็ทั่วๆไปนะ นี่นะคะเราก็จะได้ไข่อันสวยงามแบบนี้ไหนกล้องมองเห็นไหมกล้อง กล้องซูมมากล้อง กล้องไหนกล้องดูสิว้าวนี่มันไข่ไก่ ว้าวจริงๆถ้าไม่พอฮะเราก็ค่อยเอาเอาเพิ่มได้ฮะเดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่ตีนะเดี๋ยวผมไปตีทีหลังนะฮะเอาพักไว้ก่อน ต่อไปฮะเราจะมาทำเกล็ดขนมปังนะใส่ถ้วยประมาณนี้นะคะถ้วยเอาแบบว่ากว้างๆแล้วก็ตื้นๆหน่อยนะคะสำหรับเกล็ดขนมปัง เราก็จะมาแกะถุงเกล็ดขนมปังกันเลยนะพูดอะไรของผมเนี่ย นี่ฮะใส่เกล็ดขนมปังลงไปเลย ใส่เท่าที่เราชอบนะถ้าเราชอบกรอบมากๆเนี่ยเราก็ใส่ไปเยอะๆ แบบนี้นะฮะล้างมือแล้วนะฮะนี่ เกล็ดขนมปัง ต้องจับตรงนี้ออกเลยนะ ต่อไปค่ะจะเอาเกล็ดขนมปังไปพักไว้ก่อนเหมือนไข่เลยแล้วเดี๋ยวจะค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปต่อต่อไปนะคะต่อไปแป้งนะคะแป้งเนี่ยต้องใช้แบบอย่างนี้หน่อยนึงต้องแบบลึกหน่อยนะเห็นไหมลึกนะลึกอยู่ เพื่อให้นะคะเขา ไส้กุ้งเนี่ยลงไปแบบติดได้มากขึ้นนะคะ เราใส่แป้งลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนๆนิดนึง ใส่ไปหน่อยนะฮะ ถ้าไม่พอเนี่ยเราใส่เพิ่มได้ค่ะไม่ต้องกลัวนะ ถ้าไม่พอเราก็ค่อยใส่เพิ่มนะคะถ้ามันพอแล้วก็ก็พอนะคะหรือว่าถ้าค่ะถ้าเหลือ ก็ ก็เหลือ <laughs> เอาง่ายคือ มีอย่างเดียวถ้าไม่พอใส่เพิ่มอย่างเดียว ถ้าคุณอยากกินเยอะๆอย่างเงี้ยเอากุ้งแม่น้ำมาทำอะไรอย่างเงี้ยกุ้งมังกรกุ้ง lobster แล้วก็ลูก lobster เขาไม่ควรทำอะไร โอเคฮะตอนนี้แป้งไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย แป้งนะคะแป้งทอดกรอบไม่ต้องไปยุ่งนะคะ วางไว้ก่อนต่อมาก็คือไข่ของเรา นี่คือไข่ของเรานะคะไข่ นี่ก็คือไข่ไก่ของเราเดี๋ยวเราจะไปเอา ที่ตีไข่นะคะอยู่ไหนเนาะ
ไม่ได้ที่เหรอ
มาคะที่ตีไข่อยู่ไหนอะ
ก็แฝงอยู่นั่นไง
ไหน
นี่ไงน่ะ
อ๋ออยู่ดีนะคะที่ตีไข่ของเรา เอาออกมาสิ จึ๊บ นี่เป็นตะกร้อค่ะใครไม่เป็นตะกร้ออย่างนี้ก็ใช้ส้อมก็ได้นะคะ
ไม่ต้องเปิดประตูไปนะลูก
ดีแบบไม่ต้องปรุงรสนะคะ โอ้กล้องสั่นเดียว โอ้กล้องสั่นขออภัยนะฮะ ตอนนี้ก็ตีได้ประมาณหนึ่งนะคะละเอียดแล้วแหละ ต่อไปงั้นเราก็จะมาทำกับตัวเกล็ดขนมปังของเราเกล็ดขนมปังนะคะ ก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะเราจะมาบี้กัน เราจะมาบี้เกล็ดขนมปังเดี๋ยวเอาตัวนี้อ่ะ วางไว้ฮะ ต่อไปฮะเราจะมาบี้เกล็ดขนมปังกันล้างมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไปบี้เกล็ดขนมปังสักแป๊บผมก็บี้เกล็ดขนมปังจนแบบละเอียดแล้วแหละดูดิละเอียดเยอะแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปฮะเราจะมา ชุบนะคะตัวกุ้งก่อน ก่อนที่เราจะไปลงในกระทะนะฮะอ้าวนี่กระทะเหรอโอ้นี่กระทะนะฮะอืม โอเคฮะเดี๋ยวผมจะ ชุบกุ้งกันเลย โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยฮะ ก็ เริ่มแรกนะคะก็ทำการนะคะ จับกุ้งขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะนี่ผมจะทดสอบสาธิตให้ดูก่อนนะอันดับแรกนะใส่ลงไปในแป้งทอดกรอบนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้ อย่างนี้นะฮะ เห็นกุ้งอยู่นะเห็นนะกุ้งอยู่ตรงนี้ นี่นี่ดำๆตรงนี้ แล้วก็คลุกไปให้ทั่วเลยค่ะ อืมคลุกไปคลุกนะฮะ คลุกไปเรื่อยๆค่ะคลุกไปอ่ะตอนตอนนี้ฮะเราคิดว่ามันทั่วแล้วใช่ไหมแล้วก็ นี่ แบบนี้นะประมาณนี้ แล้วก็เอามาชุบไข่นะ อย่างนี้ชุบไข่ชุบไข่ชุบไข่ ชุบไข่เสร็จแล้วนะคะก็ได้แบบนี้อ่ะ ไม่โฟกัสกุ้งอีกโฟกัสหน้าอ่านี่ชุบไข่เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ใครอยากทำให้แป้งหนาๆนะก็ไปชุบเกล็ดขนมปังอีกรอบหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ชุบแป้งอีกรอบหนึ่งนะคะหรือว่าถ้าใครแบบว่า ไม่อยากทำแป้งหนาเนี่ยก็ หลังจากชุบไข่เสร็จแล้วนะคะก็ไปชุบเกล็ดขนมปังเลยเดี๋ยวผมจะทำแบบแป้งหนาให้ดูชิ้นหนึ่งนะคะนี่คือแป้งหนาเดี๋ยวผมจะทำแบบแป้งหนานะพอรอบแรกใช่ไหมใส่แป้งเสร็จปุ๊บใส่ไข่แล้วก็กลับไปใส่แป้งอีกรอบหนึ่งนะ ใส่เลยนะ พอใส่แป้งอีกรอบนึงปุ๊บก็กลับมาใส่ไข่อีกรอบนึง นี่คือแป้งใส่สองรอบนะแป้งใส่สองรอบ ผมจะทำให้ดูนะสองรอบก็พอเนาะ เนี่ยตอนนี้คือแป้งเต็มแล้วใช่ไหมไข่ก็เต็มแล้วชุบเกล็ดขนมปังได้เลยฮะอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยชุบกับเกล็ดขนมปัง เราเกล็ดขนมปังมันโรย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 แล้วก็ชุบชุบชุบไป นี่ฮะ นี่ฮะแล้วเราก็จะได้ กุ้งนะคะหนึ่งตัว นี่สวยงามนะคะโอเคเราก็จะเอาไปพักไว้ในจานชามที่เราเตรียมไว้สำหรับพักกุ้งนะคะ เดี๋ยวผมจะทำที่เหลือให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ ตอนนี้นะผมก็ชุบกุ้งเสร็จแล้วสิบตัวนะคะสิบตัว ก็นะคะเราก็จะมาใช้หม้อนะคะในการทอด เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะ น้ำมันใหม่นะคะใส่เข้าไปกับน้ำมันเก่าหน่อยนึงด้วย เพื่ออรรถรสชาตินะคะ แล้วก็ใช้ตะหลิวอะไรก็ได้นะคนไปหน่อยน้ำมันสองอันเนี่ยเข้ากัน เปิดไฟนะ อ่าผมจะบอกว่าผมเนี่ยทำอีกอย่างหนึ่งไว้ด้วยก็คือ แป้งกรอบนะฮะ คือของมันเหลือไง ก็เลยเอาไปทำแป้งกรอบซะเลยนะ นี่นะก็เป็นเหมือนกับเนี่ยจริงๆมันก็จะเหลืออย่างเงี้ยฮะเอาไปทอดแล้วมันก็จะกรอบ ผมก็ใช้ทุกอย่างนะผสมรวมกันแล้วก็ใส่ซีอิ๊วเล็กน้อยนะคะ แล้วมันก็จะได้เป็นแบบเหนืดๆแบบนี้ ตอนนี้ก็รอน้ำมันร้อนก่อนนะ ก็เร่งไฟก็ได้นะ นี่น้ำมันน่าจะร้อนได้ทีแล้วฮะเดี๋ยวเราหยอดอะไรลงไปก่อน โอเคเริ่มแล้วฮะ
เอ้ย
นี่เราใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะตอนนี้ก็พอน้ำมันร้อนก็ใส่กุ้งลงไปเลย
รอน้ำมันให้ร้อนนะลูก
เราทอดสองรอบได้ฮะ ใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปเลยนะลงไปทอดเลย ทีนี้เราก็รอกุ้งนะคะกำลังทอดแบบ นะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทานนะฮะ เราจะใส่ตัวแป้งที่ผมทำไว้นะฮะใส่ไปด้วย ใส่ไปเพื่อเพิ่มแบบให้มันกรอบๆอะไรอย่างเงี้ย นะฮะตอนนี้เราก็รอก่อนนะคะอย่างเดียวคือรอได้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ผมขยับออกมาหน่อยเพราะกลัวน้ำมันกระเด็นนะคะดู ผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะฮะ เริ่มมีปฏิกิริยานะคะตรงนี้ก็ยังไม่สุกนะก็จริงๆก็สุกแหละแต่มันแบบยังไม่เหลืองทองนะคะเหลืองให้มันสีสวยๆอ่ะ นี่ฮะ เพราะก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำไว้ไง นะจะเป็นมูสหนืดๆเลยนะ ไม่เชิงกับอุ่น มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆครีมหนืดๆค่ะ แต่มันไม่หนืดเท่าที่คิดนะ กุ้งชุบแป้งทอดฮะเดี๋ยวตอนนี้ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะ อ่ากลับด้านหนึ่งชิ้น ตัวนี้ก็กลับด้านได้แล้วฮะ เอากลับไม่ได้อ๋อผมลืมไปไม่ได้ใช้อันนี้กลับเว้ยเฮ้ย ใช้นี่ที่คีบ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  กลับด้านนะคะสองชิ้น กลับด้านสามชิ้น กลับด้านสี่ชิ้นกลับด้านห้าชิ้นกลับด้านหกชิ้นนะคะกลับด้านหมดแล้วดูสีสวยเลยนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอทอดให้เสร็จทั้งหมดนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะ เสร็จแล้วครับ นี่นะคะก็คือกุ้งของเรา เอาไม่ยิ้มไม่ขึ้น นี่น่ากินไหม ใครดูคลิปนี้ตอนกลางคืนนะคะตายแน่ ตาดา ตาดาอ่านตัวน้ำจิ้มเปล่านะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณ ต้องการอยากจะทำจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย